วิญญาณ วิญญาณคือการรับรู้ ซึ่งมีการรับรู้ได้หกช่องทาง ที่เขาเรียกว่าวิญญาณหก จะรวมกันอยู่ในวิญญาณขันธ์ ซึ่งในวิญญาณขันธ์ ในขันธ์ห้านี้ ขันธ์ห้าก็มีรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ และวิญญาณขันธ์ จะมีวิญญาณอยู่หกตัว คือการรับรู้อยู่หกทาง ห้าทางแรกเป็นการรับรู้ในด้านรูปธรรม มีการรับรู้ทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้น ทางกาย ส่วนทางที่หกเป็นการรับรู้ในด้านนามธรรม คือทางใจ เส้นทางการรับรู้ของวิญญาณเป็นดังนี้ หนึ่ง การรับรู้ด้านรูปธรรม ตาผัสสะรูป หูผัสสะเสียง จมูกผัสสะกลิ่น ลิ้นผัสสะรส ผิวกายผัสสะโผฏฐัพพะหรือความร้อนอ่อนแข็ง เมื่อทั้งห้าคู่ผัสสะกันแล้ว ก็ไม่รู้ความหมายในการผัสสะนั้นๆยังไม่เกิดการรับรู้ขึ้นมา เพียงแต่เกิดสัญญาณในการผัสสะนั้น แล้วส่งสัญญาณที่ผัสสะนั้นไปตามเส้นประสาท ทั้งห้าเส้นทางนั้นก็คือ ทางตาจักษุวิญญาณ ทางหูโสตวิญญาณ ทางจมูกฆานวิญญาณ ทางลิ้นชิวหาวิญญาณ ทางกายกายวิญญาณ ส่งสัญญาณเข้าสู่สมองในหน่วยบันทึกความจำที่เรียกว่าสัญญาขันธ์ สัญญาขันธ์ประมวลผลสัญญาณที่เข้ามาว่าเมื่อครั้งอดีต เหตุการณ์ในอดีต สัญญาณเหล่านี้ได้ตั้งชื่อว่าอะไร ก็เป็นสัญญาความจำ แห่งความจำเกิดขึ้น เป็นความจำรูป ความจำเสียง ความจำกลิ่นความจำรส ความจำโผฏฐัพพะ ในสิ่งที่สัมผัสเหล่านั้นเกิดขึ้นซึ่งสัญญา ที่ตั้งขึ้นนี้ เป็นนามธรรม คือสัญญาขันธ์ ใจ ซึ่งมีมโนวิญญาณเป็นผู้เข้ามาผัสสะนามธรรม คือความจำหรือสัญญา จำรูปนั้น จำเสียงนี้ จำกลิ่นนั้น จำรสนี้ จำโผฏฐัพพะนั้น ที่ตั้งขึ้นก็รับรู้ได้ทันทีว่า ตาหูจมูกลิ้นกายที่ผัสสะนั้น เป็นรูปอะไรเสียงอะไร กลิ่นอะไร รสชาติอะไร และความร้อนอ่อนแข็งอะไร นี่เป็นการรับรู้ของใจ ดังนั้นจะเห็นว่าการรับรู้ทั้งหลายที่ตาหูจมูกลิ้นกาย ผัสสะนั้นจะมารับรู้ที่ใจดวงเดียวเท่านั้น ใจจะรับรู้ได้ทีละอย่าง รับรู้แล้วก็ดับไป รับรู้แล้วก็ดับไป ไม่มีการคิดปรุงแต่ง เพราะใจเป็นอนัตตา คือเป็นสิ่งที่ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง เพียงแต่รับรู้เฉยๆ ไม่มีกิเลส ไม่ใช่กิเลส เป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้าเท่านั้น ตำแหน่งของใจก็อยู่ที่ตรงกลางหน้าอกนี้ บริเวณลิ้นปี่นี้ เช่นเดียวกัน กับผู้รู้หรือจิต ใจเป็นผู้รับรู้ รับรู้ทางตา รับรู้ทางหู รับรู้ทางจมูก รับรู้ทางลิ้น รับรู้ทางกาย และรับรู้ทางใจ ไม่ใช่ไปรับรู้ที่ตาที่หู ที่จมูก ที่ลิ้น ที่กาย ถามตาหู จมูก ลิ้น กาย มันก็ไม่ตอบ เพราะมันไม่รับรู้ มันเป็นส่วนหนึ่งในการรับรู้ของใจเท่านั้น รับรู้ได้ทีละอย่าง ทีละช่องทาง เมื่อช่องทางหนึ่งดับก่อน ค่อยไปรับรู้อีกช่องทางหนึ่ง เกิดดับ เกิดดับรวดเร็วมาก วินาทีหนึ่งหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นครั้ง รับรู้แล้วก็ดับไป ไม่มีการคิดปรุงแต่ง เพราะวิญญาณเป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้า ซึ่งเป็นอนัตตา คือเป็นสิ่งที่ไม่มีกิเลส ไม่ใช่กิเลส ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง จึงไม่มีการคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่าน เหมือนการรับรู้ของจิตหรือผู้รู้ จะเห็นได้ว่าที่ตรงกลางหน้าอกเหล่านี้ หรือบริเวณลิ้นปี่เหล่านี้ มีผู้รู้อยู่สองชนิด คือผู้รู้แห่งจิต หรือตัวผู้รู้ ซึ่งเป็นผู้รู้ที่มีอวิชชากิเลสตัณหา รู้สิ่งใดก็เกิดอาการหรือเจตสิกขึ้น เพื่อให้ จิตคิดฟุ้งซ่าน แต่งสร้างสังขารขึ้นมา ทำให้จิตเป็นทุกข์ ผู้รู้อีกผู้หนึ่งเป็นผู้รู้ที่ไม่รู้ความหมายในการรับรู้นั้นก็คือใจ ซึ่งจะออกไปรับรู้ในสิ่งต่างๆภายนอกเช่นเดียวกับผู้รู้แห่งจิต แต่ใจรับรู้แล้วก็ดับไป ไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลส เป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้าซึ่งเป็นสัจธรรมล้วนๆ ทำไม ที่กลางหน้าอกเรา หรือบริเวณลิ้นปี่นี้จึงมีผู้รู้อยู่สองตัว ก็เนื่องมาจาก จิตเข้ามาปฏิสนธิกับวิญญาณขันธ์ในขันธ์ห้า จิตมารวมกับวิญญาณขันธ์ในส่วนของใจ เพื่อออกไปรับรู้พร้อมๆกับใจ ดังนั้นจิตกับใจ จึงอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันเราอาจจะเรียกว่าจิตใจ หรือจิตวิญญาณก็ได้ อยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันคือกลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่เหล่านี้ ออกไปรับรู้สิ่งภายนอกด้วยกัน แต่เมื่อรับรู้แล้วไม่เหมือนกัน ใจรับรู้แล้วก็ดับไป จิตรับรู้แล้วก็กระเพื่อมเกิดเจตสิกขึ้น คืออาการของจิตพวกนิวรณ์ห้าขึ้น อวิชชาที่มีอยู่ในจิตก็หลงปรุงแต่งอาการเหล่านั้น เกิดกิเลสตัณหาเกิดอุปทานสร้างภพสร้างชาติขึ้นมา ทำให้จิตเป็นทุกข์ หรือ วนเวียนเกิดตายในวัฏสงสาร เมื่อขันธ์ห้าเดิมได้แตกสลายไป รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณได้ดับไปแล้ว ดังนั้นจึงอยากจะให้ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ได้พิจารณา ให้รู้ความเป็นจริงแห่งธรรมชาติ ของใจ และจิต ที่เข้ามารวมปฏิสนธิด้วยกันเพื่อรับรู้ในสิ่งเดียวกัน แต่เมื่อรับรู้แล้ว ก็แตกต่างกันออกไป ใจรับรู้แล้วไม่มีอุปทาน จิตรับรู้แล้วมีอุปทานยึดมั่นถือมั่นสร้างภพสร้างชาติให้เกิดขึ้น เพื่อหวังไปเกิดในชาติใหม่ เมื่อขันธ์ทั้งห้าได้แตกสลายและดับไป ขอให้พวกเรา ได้พิจารณาได้เข้าถึงธรรมในบทนี้ ด้วยเถิด ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังขปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจจังบุทธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พลังภวันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต อ้าวเอาละทีนี้